สวัสดีค่ะ พี่แอลจากช่อง YouTube I am Crossstitch Channel นะคะ เช้าวันนี้พี่แอลกำลังจะส่งครอสติชคริสตัลให้ลูกค้าเป็นรูปปลาคาร์ฟ แต่พอดีตัวแผ่นผ้าใบนะคะเป็นแบบใสๆ ก็เลยจะทำให้มองเห็นตัวสัญลักษณ์บนแผ่นผ้าใบพี่แอลก็เลยนำมารีวิวให้ได้ชมกันก่อนที่จะแพ็คจัดส่งนะคะ ตัวแผ่นผ้าใบสวยมากๆเลยค่ะ สัญลักษณ์ที่ใช้ดูก็ชัดเจน ดูสิคะสวยมาก ส่วนเม็ดคริสตัลก็สีสวยเลย เป็นรูปปลาคาร์ฟ9ตัวนะคะ โอ้ยพี่แอลเห็นแล้วอยากทำจังเลยนะ ติดเพลินเลยอะค่ะคราวเนี้ย สวย ตัวสัญลักษณ์ในแผ่นผ้าใบนี้ก็มองง่ายนะคะ ชุดอุปกรณ์ที่เขาให้มาก็จะมีแผ่นผ้าใบหนึ่งผืน แล้วก็เป็นคริสตัลตามสีเลย แล้วก็มีตัว อุปกรณ์ในการช่วย ทำนะคะ มีครบหมด ว่าไปนะ ขั้นตอนการทำคริสตัลเนี่ยง่ายนะคะ ง่ายมากๆด้วย ลูกค้าบางท่านที่ยังไม่เคยทำอาจจะมองว่ายากจัง แต่ว่าจริงๆแล้วพอลองทำแล้วนะ รับรองได้เลยว่าจะติดใจแน่นอน อย่างพี่แอลตอนนี้แทบจะไม่ได้ปักครอสติชแล้วนะ ส่วนใหญ่ก็จะมาทำคริสตัลนี่แหละ เอาละค่ะ เดี๋ยวพี่แอลจะเตรียมแพ็คจะส่งลูกค้าแล้ว ลูกค้าท่านใดสนใจก็เข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ iamcrossstitch.com นะคะ หรือว่า แอดไลน์ ID iamcrossstitch สอบถามรายละเอียดสินค้าเพิ่มเติมได้เลย สวยเนาะ เดี๋ยวพี่แอลให้ดูรูปต้นฉบับ ถ้าติดออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่แอลแทรกรูปที่ชัดๆให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ จบคลิปนี้แล้ว สวัสดีค่ะ